อานิสงส์ของการทำบุญ บุญกิริยาวัตถุสิบประการ บุญกิริยาวัตถุแปลว่า หลักแห่งการบำเพ็ญบุญ และวิธีการทำบุญทำความดี สิบประการได้แก่ หนึ่ง ทานมัย บุญที่เกิดจากการให้ทาน สอง ศีลมัย บุญที่เกิดจากการรักษาศีล สาม ภาวนามัย บุญเกิดจากการเจริญภาวนา สี่ อัปปจายนะมัย บุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตน ห้า เวยยาวัจจมัย บุญเกิดจากการขวนขวายในกิจที่ชอบ หก ปัตติทานมัย บุญเกิดจากการให้ส่วนบุญ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย บุญเกิดจากการอนุโมทนาในส่วนบุญ เช่นเห็นคนทำบุญสร้างวัด เราก็อธิษฐานจิต ขออนุโมทนา ก็ได้บุญ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปด ธัมมัสสะสวนมัย บุญเกิดจากการฟังธรรม เก้า ธัมมเทศนามัย บุญเกิดจากการแสดงธรรม สิบ ทิฏฐสุกรรม การทำความเห็นให้ตรง การปรับปรุงความคิดของตนเองให้ไปในทิศทางที่มันถูกต้อง อานิสงส์ของบุญกิริยาวัตถุมีดังนี้ หนึ่ง ทานมัย การให้สิ่งที่เป็นประโยชน์สุขแก่ผู้รับ ย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ เป็นที่มาของทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เป็นที่ตั้งของโภคทรัพย์ทั้งปวง ผู้ให้ย่อมได้รับความสุข ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีผู้อื่นไว้ได้ ทำให้เป็นผู้มีเสน่ห์น่านับถือ ทำให้เป็นที่น่าคบหาของคนดี ทำให้เข้ากับสังคมอื่นได้อย่างคล่องแคล่ว มีบุคลิกองอาจสง่าผ่าเผย ทำให้มีชื่อเสียงเกียรติยศ ตายแล้วไปเกิดในสุคติภูมิ สุคติภูมิก็คือสวรรค์นั่นเอง สอง ศีลมัยบุญที่สำเร็จได้ด้วยการรักษาศีล ย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ ทำให้มีความสุขกายสุขใจ ทำให้เกิดโภคทรัพย์ได้ ทำให้สามารถใช้สอยทรัพย์นั้นได้เต็มอิ่มโดยไม่หวาดระแวง ทำให้ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมา ทวงทรัพย์สิน ไม่ต้องกลัวเจ้าหนี้นะคะ ทำให้เกียรติเกียรติคุณฟุ้งกระจายไป ทำให้ผู้อื่นเกิดความเชื่อใจ ทำให้ชีวิตนั้นแกล้วกล้า องอาจท่ามกลางวงชุมนุม ทำให้เป็นคนไม่หลงลืมสติ ตายแล้วไปเกิดในสุคติภูมิ สาธุนะคะ สาม ภาวนามัยบุญที่สำเร็จได้ด้วยการเจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม มีผิวพรรณผ่องใส มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความจำดีและมี กำลังปัญญาว่องไว เป็นคนจิตใจเยือกเย็นใจเย็น เป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็น มีบุคลิกอันน่าเกรงขาม เกิดในตระกูลดี มีบุคลิกสง่างาม มีมิตรสหายมาก เป็นที่เคารพยำเกรงของคนทั่วไป เป็นที่ชื่นชอบของบัณฑิต สมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ ปราศจาก อกุศลทั้งปวง ปลอดภัยจากศาสตราวุธ มีอายุยืน ตายแล้วไปเกิดในสุคติภูมิ สี่ อปจายนะมัย บุญที่สำเร็จได้ ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่น เคารพผู้อื่นด้วยความเคารพนบนอบ ย่อมเกิดอานิสงส์ดังนี้ ทั้ง คุณวุฒิ วัยวุฒิ ชาติ ชาติวุฒิเนี่ย ย่อมสูงขึ้น หนึ่ง จะทำให้เกิดในชาติตระกูลที่สูง เกิดในตระกูลผู้สูงศักดิ์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีมิตรสหายดี ได้รับคำชมเชยอยู่เสมอ มีความสมบูรณ์ในทรัพย์ ได้พบเห็นแต่สิ่งที่ตนปรารถนา ห้า เวยยาวัจจมัย บุญที่สำเร็จได้ด้วยการช่วยเหลือกิจการงานที่ชอบ ย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ มีความเป็นอยู่ดี สุขกาย สุขใจ มีมิตรสหายมาก มีไหวพริบความจำดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง หก ปัตติทานมัย บุญที่สำเร็จได้ด้วยการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้อื่นย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ ไม่มีความอดอยากยากจน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีบริวารดีเป็นที่รักของผู้พบเห็น มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม มีอายุยืน เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย บุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญของผู้อื่นย่อมได้รับอานิสงส์ดังนี้ มีสุขภาพแข็งแรง มีฐานะดี มากไปด้วยสักการะ พบเห็นแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความสบายใจ แปด ธรรมสวนมัย บุญที่สำเร็จได้ด้วยการฟังธรรม ย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ มีสติปัญญาดี มีมิตรสหายดี มีความเชื่อมั่นในตนเอง เก้า ธรรมเทศนามัย บุญที่สำเร็จได้ด้วยการแสดงธรรมย่อมต้องได้รับอานิสงส์ดังนี้ ไม่มีกลิ่นปาก มีฟันขาวเรียบ บุตรบริวารมีความเชื่อฟัง มีบุคลิกสง่างาม มีความจำดีเป็นที่ไว้วางใจแก่ผู้พบเห็น สิบ ทิฏฐชุกรรม บุญที่สำเร็จได้ด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ย่อมได้รับอานิสงส์ดังนี้ มีสติปัญญาดี ไม่อดอยาก ไม่ยากจน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีบุคลิกสง่างาม พบเห็นแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความสบายใจ มีฐานะความเป็นอยู่ดี มีบริวารมาก มีความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่มีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น ที่มาหนังสืออานิสงส์การทำบุญ บทสวดมนต์เสริมมงคลชีวิตค่ะ